แม่น้ำจากบกสเคเลียนขอคำสั่งอนุญาตปล่อยยาน
ขออภัยด้วย
รู้ว่าเส้นทางของเราไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ คุณบางคนถึงกับอยากจะเตะผมลงกลางทางซะด้วยซ้ำ แต่เราก็ถึงจุดหมายที่ทั้งโลกต้องซาบซึ้ง
ชิลทุกท่านฟังทางนี้ ผมสตีฟโรเจอร์ส สองสามวันนี้ชื่อผมคงกระฉ่อน บางท่านได้รับคำสั่งให้ตามล่าผม คงได้เลิกที่จะบอกความจริง ชิลไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคิด เพราะตอนนี้ได้ถูกไฮดราเข้ายึด มีอเล็กซานเดอร์เพียสเป็นหัวโจก ทีมสไตรค์และลูกเรืออินไซด์ก็พวกไฮดราไม่รู้พวกมันมีเท่าไหร่ รู้แต่มันอยู่ในตึก อาจจะเป็นคนข้างๆท่าน พวกมันใกล้บรรลุเป้าหมาย เป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จ พวกมันยิงนิกฟิวรี่ และจะยิงอีก ถ้าวันนี้ปล่อยยานเหาะทั้งสามขึ้นฟ้าไฮดราจะสามารถสังหารทุกคนที่เป็นขวากหนาม เราต้องยับยั้ง ผมรู้ว่าขอมากอยู่ แต่เสรีภาพนั้นแพง เพราะมันสูงค่า เป็นราคาที่ผมยอมทุ่ม ต่อให้มีผมคนเดียวผมก็จะสู้ แต่เชื่อมั่นว่าไม่ใช่